ท่าอากาศยานภูเก็ตคาดการณ์ช่วงเปิดฤดูการท่องเที่ยวของภูเก็ตและอันดามัน ตัวเลขนักท่องเที่ยวมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น โดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นมา มีผู้โดยสารเฉลี่ยวันละ หนึ่งหมื่น คน คาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวเลขผู้โดยสารจะกลับมาสูงสุดถึง สิบแปด ล้านคน ซึ่งเท่ากับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
ขณะเดียวกันในช่วงฤดูหนาวที่จะถึงนี้ค่ะมีสายการบินต่างๆที่ยังยืนยันค่ะเข้าภูเก็ตทั้งสายการบินเก่าและการบินใหม่ค่ะรวม สามสิบ สายการบินค่ะ
นายมนชัย ตโนด ผู้อำนวยการท่าอากาศยานภูเก็ต เปิดเผยว่า หลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้คลี่คลาย ส่งผลให้จำนวนเที่ยวบินและผู้โดยสารเดินทางมาจังหวัดภูเก็ตมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น เพราะตั้งแต่เดือนมกราคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา มีเที่ยวบินที่ทำการบินทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศจำนวน เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เที่ยวบิน และผู้โดยสารจำนวน แปดแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยหก คน หรือเฉลี่ยผู้โดยสารที่เดินทางผ่านสนามบินภูเก็ตวันละ เจ็ดพันสี่ร้อย คน แต่ในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ซึ่งกำลังจะเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นหรือเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวของภูเก็ตและอันดามัน มีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นมา มีผู้โดยสารเฉลี่ยวันละ หนึ่งหมื่น คน ทั้งคาดการณ์ว่าเมื่อเข้าสู่ฤดูกาลท่องเที่ยวแล้ว จะมีผู้โดยสารผ่านท่าอากาศยานภูเก็ตไม่ต่ำกว่าวันละ สามหมื่น คน เป็นผู้โดยสารภายในประเทศ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน คน ที่เหลือเป็นผู้โดยสารระหว่างประเทศ
ทั้งนี้สายการบินที่ทำการบินเข้าภูเก็ตในช่วงปลายปีนี้จะเป็นสายการบินเดิมที่เคยบินมาภูเก็ตก่อนที่จะเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งจากยุโรปตะวันออกกลางสแกนดิเนเวียตุรกีเกาหลีใต้ทั้งที่เป็นเที่ยวบินประจำและเช่นและเช่าเหมาลำค่ะรวมถึงสายการบินใหม่ๆเช่นสายการบินของรัสเซียสายการบินแอโรฟลอตที่จะทำการบินเข้าภูเก็ตวันละสองเที่ยวบินตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้เป็นต้นไปและอีกหนึ่งสายการบินที่จะบินแบบเช่าเหมาลำทุกวันจันทร์วันพุธและวันเสาร์
หากเปรียบเทียบช่วงไฮซีซั่นของปีนี้กับช่วงไฮซีซั่นของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนที่จะเกิดโควิด สิบเก้า ระบาด จะเห็นว่าสายการบินต่างๆ ได้กลับมาทำการบินมายังภูเก็ตแล้วไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสายการบินจากประเทศจีนที่ขณะนี้ยังไม่สามารถทำการบินมายังภูเก็ตได้ เนื่องจากทางการจีนยังไม่อนุญาตให้คนจีนเดินทางท่องเที่ยวนอกประเทศได้ จะต้องรออีกสักระยะหนึ่งครับ
อย่างไรก็ตามการที่สายการบินต่างๆได้ทยอยบินมายังภูเก็ตตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้ทางท่าอากาศยานภูเก็ตได้คาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีจำนวนเที่ยวบินที่ทำการบินมายังท่าอากาศยานภูเก็ตมากกว่า แปดหมื่นแปดพันสี่สิบสาม เที่ยวบินและจะมีจำนวนผู้โดยสารที่มาใช้บริการมากกว่า สิบสาม ล้านคนขณะเดียวกันยังคาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนผู้โดยสารที่ผ่านท่าอากาศยานภูเก็ตจะกลับมาเท่ากับตัวเลขในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือผู้โดยสารสูงสุดถึง สิบแปด ล้านคนค่ะ
ขณะที่วานนี้ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่าอากาศยานภูเก็ตให้การต้อนรับผู้โดยสารที่เดินทางมากับเที่ยวบินปฐมฤกษ์ของสายการบินเมียนมาแอร์เวย์อินเตอร์เนชั่นแนล เที่ยวบินที่ แปด เอ็ม สามห้าสี่ ต้นทางจากประเทศเมียนมา เส้นทางย่างกุ้งภูเก็ต ณ ขาเข้าอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศท่าอากาศยานภูเก็ต
นอกจากนี้ค่ะยังมีอีกสายการบินต่างๆ กลับมาบินเข้าภูเก็ตอีกครั้งในเดือนตุลาคมนี้ เช่น Korea Air ค่ะ ที่เริ่มบินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นไป เส้นทางอินชอนเกาหลีใต้ภูเก็ตไปกลับ ทำการบินสัปดาห์ละ สี่ เที่ยวบิน วันพุธ วันพฤหัส วันเสาร์ วันอาทิตย์ สายการบิน Turkish Airlines เริ่มทำการบินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมา เส้นทางอิสตันบูลค่ะ ตุรกีภูเก็ตไปกลับทำการบินสัปดาห์ละ สาม เที่ยวบิน วันจันทร์ วันพุธ และวันเสาร์ค่ะ
อย่างไรก็ตามสำหรับในช่วงฤดูหนาวที่จะถึงนี้สายการบินต่างๆที่ยืนยันบินเข้าภูเก็ต ทั้งสายการบินเก่าและใหม่รวม สามสิบ สายการบิน โดยแบ่งเป็นสายการบินจากเอเชียจำนวน ยี่สิบเอ็ด สายการบิน สายการบินจากรัสเซีย สาม สายการบิน และสายการบินจากยุโรปจำนวน หก สายการบินครับ